ดูวิดีโอนี้ทุกครั้งที่คุณรู้สึกภาระของความท้อแท้บนไหล่ของคุณรู้ไหมว่าทุกคนเราผ่านช่วงเวลาที่แรงบันดาลใจหายไปเมื่อเรารู้สึกว่าไม่มีแรงที่จะเดินหน้าต่อไป และในช่วงเวลานั้นมันเป็นเรื่องธรรมชาติที่เราจะถามตัวเองเกี่ยวกับจุดประสงค์ของการกระทำความพยายามและแม้กระทั่งชีวิตของเราพุทธศาสนาเชิญชวนให้เรามองช่วงเวลานั้นด้วยสายตาที่มีความกรุณาสอนให้เราเห็นว่าในกระแสของการดำรงอยู่ทั้งช่วงเวลาที่มีความสุขและความเศร้าเกิดขึ้นและหายไปเหมือนกับเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้ากว้างในจิตใจของเรา แม้ในช่วงเวลาที่ท้อแท้ที่ทุกอย่างดูเหมือนไม่มีความหมายก็ยังมีโอกาสที่เราจะหันกลับไปข้างในและค้นพบพลังที่แท้จริงที่มีอยู่เสมอในตัวเรา เมื่อพระพุทธเจ้าบรรลุการตรัสรู้ท่านก็เคยผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากความผิดหวังและความท้อแท้เช่นกันเส้นทางทางจิตวิญญาณก็เหมือนกับชีวิตที่เต็มไปด้วยความท้าทายและอุปสรรค และในช่วงเวลาเหล่านั้นเองที่คำสอนของพุทธศาสนาเกี่ยวกับความไม่เที่ยงจะเตือนเราว่าไม่มีอารมณ์ใดที่ยาวนานตลอดไปแม้จะเข้มข้นแค่ไหนอารมณ์เหล่านั้นก็เหมือนกับคลื่นที่ขึ้นและลงซึ่งพวกมันผ่านไปเหมือนเมฆที่เคลื่อนตัวในท้องฟ้า วันนี้คุณอาจรู้สึกท้อแท้แต่สิ่งนั้นไม่ใช่ตัวตนของคุณมันเป็นแค่สภาพจิตใจในขณะนั้นช่วงเวลาหนึ่งที่ผ่านไปและจะจางหายไปตามเวลาและการฝึกฝนพุทธศาสนาสอนให้เราต้อนรับความรู้สึกเหล่านี้โดยไม่สู้กับมันไม่พยายามระงับหรือหลีกเลี่ยงมันแต่ให้เราสังเกตมันด้วยความตั้งใจเข้าใจว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของเราแต่ไม่ใช่ทั้งหมดของเรา มีเรื่องเล่าที่ยาวนานในพุทธศาสนาเกี่ยวกับชายคนหนึ่งที่ไปหาพระพุทธเจ้าในช่วงเวลาที่ท้อแท้และถามว่าควรทำอย่างไรต่อไปเขารู้สึกว่าไม่มีอะไรดีในชีวิตและหมดหวังพระพุทธเจ้าด้วยความรู้และความกรุณาที่ไม่มีที่สิ้นสุดกล่าวกับเขาว่าธรรมชาติของมนุษย์เหมือนกับแปลงที่เต็มไปด้วยเมล็ดพันธุ์ทุกประสบการณ์ทุกอารมณ์คือเมล็ดพันธุ์ภายในตัวเราเมล็ดบางเมล็ดเป็นของความสุขความกรุณาความขอบคุณและบางเมล็ดเป็นของความเศร้าความกลัวความท้อแท้สิ่งที่เราปลูกและรดน้ำจะเติบโตแข็งแกร่งขึ้นหากเราผูกพันกับความท้อแท้และความ ซ่าเมล็ดเหล่านั้นจะเติบโตและกลายเป็นสิ่งที่อยู่ประจำแต่ถ้าเราตัดสินใจที่จะรดน้ำเมล็ดของความสงบความอดทนและความกรุณาสวนภายในจิตใจของเราจะเริ่มเติบโตเป็นสวนแห่งความสงบและความเข้มแข็ง พระพุทธเจ้าได้อธิบายว่าจิตใจของเราก็เหมือนกับแปลงที่อุดมสมบูรณ์ที่สามารถได้รับการบำรุงเลี้ยงและเพาะปลูกด้วยสติปัญญาเปลี่ยนแปลงมันให้กลายเป็นพื้นที่ของความสงบความกรุณาและปัญญาแต่การบำรุงเลี้ยงนี้ไม่เกิดขึ้นในวันเดียวการทำงานจริงๆเกิดขึ้นทีละน้อยทุกครั้งที่เราตัดสินใจสังเกตความคิดและอารมณ์ของเราโดยไม่ให้มันครอบงำเราการฝึกฝนนี้จะสอนให้เราเห็นว่าความท้อแท้เป็นแค่ผู้มาเยือนชั่วคราวและเรามีพลังในการตัดสินใจว่าเราจะมอบพลังของเราให้กับมันมากแค่ไหนทุกครั้งที่มันปรากฏขึ้นคำสอนของพุทธศาสนาชักชวนให้เรารับมือกับมันเหมือนแขกที่มาเยือนให้ความกรุณาและการยอมรับแก่มันแต่ไม่ให้มันกลายเป็นตัวตนของเราด้วยวิธีนี้แทนที่จะให้ความท้อแท้ควบคุมการกระทำของเราเราก็เลือกที่จะมองมันเป็นปรากฏการณ์ชั่วคราวที่ผ่านไปเหมือนเมฆที่เคลื่อนตัวในท้องฟ้า มีการฝึกปฏิบัติในพุทธศาสนาที่เรียกว่าการทำสมาธิเรื่องความไม่เที่ยงซึ่งเราสังเกตการไหลของการหายใจและตระหนักว่าแต่ละลมหายใจเข้าและออกนั้นไม่เหมือนกัน มันไม่เคยเกิดขึ้นซ้ำการฝึกปฏิบัติที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งนี้จะเตือนเราว่าชีวิตนั้นเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาและความท้อแท้ก็เหมือนกับคลื่นในมหาสมุทรแห่งจิตใจของเราทุกๆลมหายใจเราสามารถรู้สึกได้ว่าสิ่งที่เรากำลังประสบอยู่นั้นไม่เป็นนิรันดร์เสมอมีโอกาสในการฟื้นฟูเมื่อเรานำความตระหนักนี้มาใช้ในการฝึกฝนประจำวันเราจะเริ่มตระหนักว่าทุกๆช่วงเวลาที่ยากลำบากแม้ว่ามันจะดึงเราลงไปข้างล่างก็ยังมีศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงเราความท้อแท้ก็เหมือนกับความเจ็บปวดและความผิดหวังที่สอนเราถึงความอดทนและความเข้มแข็งในต่อ วัวเอง ในช่วงเวลาเช่นนี้สิ่งสำคัญคือต้องระลึกว่าตามคำสอนของพุทธศาสนาทุกชีวิตมีธรรมชาติของพระพุทธเจ้าในตัวเราพื้นฐานที่บริสุทธิ์และสว่างไสวที่เต็มไปด้วยความกรุณาซึ่งเราทุกคนสามารถบรรลุได้แม้ว่าบางครั้งมันจะยากที่จะเชื่อโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าไม่มีทางออกคำสอนของพุทธศาสนาจะยืนยันกับเราว่าธรรมชาติที่ตื่นขึ้นนั้นยังคงอยู่เสมอมันเหมือนกับท้องฟ้าหลังเมฆดำแม้ว่าเมฆจะหนาแน่นท้องฟ้าก็ยังคงบริสุทธิ์กว้างใหญ่ด้วยวิธีนี้ก็เหมือนกับจิตใจของเราที่อยู่เบื้องหลังทุกความคิดและความรู้สึกที่ผ่านไปนั้น พ้นมีความรู้สึกที่บริสุทธิ์และสงบที่ไม่มีอะไรสามารถทำให้มันสั่นคลอนได้การฝึกพุทธศาสนาช่วยให้เรากลับมาเชื่อมโยงกับธรรมชาติที่แท้จริงนี้และจำให้เรารู้ว่าเราคือมากกว่าภาวะชั่วคราวของความทุกข์หรือความท้อแท้ เมื่อเราบำรุงความเข้าใจนี้เราจะปลูกฝังจิตใจที่ยืดหยุ่นนอและมีความกรุณาที่สามารถลุกขึ้นเผชิญกับความท้าทายโดยไม่ยอมแพ้พระพุทธเจ้าสอนเราว่าความกรุณาไม่ควรมีเพียงแค่สำหรับผู้อื่นแต่ควรมีสำหรับตัวเราเองด้วยในช่วงเวลาที่ท้อแท้การฝึกฝนความเมตตาต่อตัวเองคือการกระทำที่เต็มไปด้วยความกล้าหาญและปัญญาแทนที่จะตัดสินตัวเองหรือวิจารณ์ตัวเองเราสามารถรับตัวเองด้วยความกรุณายอมรับว่าเราคือมนุษย์เราผิดพลาดเราล้มเหลวและทุกคนก็ต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ลำบากการยอมรับความเจ็บปวดของเราอย่างเมตตาก็เป็นการปลดปล่อยจาก หากความแข็งแกร่งและน้ำหนักของความท้อแท้ไม่จำเป็นต้องแก้ไขทุกอย่างในครั้งเดียวเพียงแค่เราอยู่กับตัวเองรับสถานการณ์จิตใจของเราและปล่อยให้มันเป็นไปตามที่มันเป็นโดยไม่มีความรีบเร่งและไม่มีแรงกดดัน เมื่อเรารู้สึกว่าโลกภายนอกหนักหน่วงเราก็สามารถระลึกถึงสามัญสำนึกนี้เราทุกคนมีพลังในการสร้างการเปลี่ยนแปลงภายในตัวเราโดยเริ่มจากการยอมรับและปฏิบัติการฝึกฝนเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอ ยิ่งเราฝึกฝนบ่อยขึ้นการท้อแท้ก็จะยิ่งกลายเป็นสิ่งที่หลุดผ่านไปและเราจะพบพลังในตัวเองที่จะทำสิ่งที่ดีขึ้นและเดินหน้าต่อไป การฝึกฝนในพุทธศาสนาสอนเราให้รู้ว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริงไม่เกิดจากการไม่มีความยากลำบากแต่เกิดจากวิธีที่เราจัดการกับมันทุกครั้งที่ความท้อแท้ปรากฏขึ้นเราสามารถระลึกได้ว่ามันเป็นการเรียกร้องให้เราตื่นขึ้นเป็นการเชิญชวนให้เราดำดิ่งสู่การฝึกฝนการมีสติและความเมตตาต่อตนเองในช่วงเวลานี้เองที่เรามีโอกาสที่จะมองเห็นจิตใจของเราอย่างชัดเจน สังเกตความคิดที่เกิดขึ้นและหายไปโดยไม่ปล่อยให้มันควบคุมเราเมื่อเราสังเกตจิตใจของเราอย่างสงบโดยไม่ยึดมั่นเราจะเริ่มสังเกตเห็นว่าความรู้สึกท้อแท้ความเศร้าหรือความหงุดหงิดเหมือนกับเมฆที่ลอยอยู่ในท้องฟ้ามันมาและไปแต่ความกว้างใหญ่ของท้องฟ้าก็ยังคงนิ่งสงบไม่สิ้นสุดและเป็นอิสระนี่คือธรรมชาติของจิตใจเรากว้างขวางเปิดกว้างไม่สะเทือนเหมือนกับท้องฟ้าธรรมชาติที่แท้จริงของเราอยู่ที่นั่นโดยไม่เปลี่ยนแปลงไม่ว่าเราจะเผชิญกับพายุทางอารมณ์ใดๆ ก็ตาม ในข้อความทางพุทธศาสนาเรามักพบการเปรียบเทียบของดอกบัว ซึ่งเป็นดอกไม้ที่เกิดขึ้นกลางโคลน และโคลนตมแต่ยังคงบานสะพรั่ง และสวยงามเหนือผืนน้ำขุ่นดอกบัวเป็นสัญลักษณ์ของพลังการเปลี่ยนแปลงที่มีอยู่ในตัวเราทุกคนไม่สำคัญว่า เราจะจมอยู่ในความท้าทาย หรือความยากลำบากเพียงใดภายในตัวเรามีศักยภาพที่จะบานสะพรั่ง และเกินขีดจำกัดของสถานการณ์ความท้อแท้เหมือนกับโคลนอาจทำให้เรารู้สึกว่าถูกจับ และจมไปแต่มันก็เป็นพื้นดินที่ทำให้รากของเราตั้งมั่น และการฝึกฝนของเราลึกซึ้งขึ้น ดังนั้นทุกครั้งที่เรารู้สึกท้อแท้เราสามารถระลึกถึงดอกบัว และระลึกว่าเราสามารถเกินสถานการณ์ใด ๆ และพบกับความสงบและพลังภายใน แน่นอนว่าสำหรับหลายๆ คนคำสอนเหล่านี้อาจดูห่างไกลเมื่อความท้อแท้ลึกซึ้งแต่พุทธศาสนามีการฝึกฝนที่สามารถช่วยให้เราจัดการกับช่วงเวลาเหล่านี้ได้หนึ่งในนั้นคือการฝึกมีสติที่ช่วยให้เรากลับมาที่ปัจจุบันหายใจ และสังเกตสภาพภายในโดยไม่ตัดสินใจการนำความสนใจไปที่การหายใจช่วยให้เรามีจุดยึดมั่น เป็นที่พักพิงในที่นี่และตอนนี้เมื่อความท้อแท้ใหญ่โตขึ้นจิตใจของเรามักจะหลบหนีไปยังอดีต ซึ่งเต็มไปด้วยความเสียใจ หรือมองไปข้างหน้า และเกิดความวิตกกังวล แต่เมื่อเรามุ่งเน้นที่การหายใจเราก็เข้าสู่สภาวะของการมีสติที่ ทำให้เรามีความมั่นคง และช่วยให้เราสังเกตความคิด และความรู้สึกได้อย่างชัดเจน การหายใจกลายเป็นสมอที่เตือนเราว่า ไม่ว่าเหตุการณ์จะวุ่นวายแค่ไหนเรามีศูนย์กลางแห่งความสงบภายในตัวเราที่เราสามารถกลับไปหามันได้เสมอ อีกการฝึกที่สำคัญคือการฝึกการทำสมาธิเพื่อความเมตตา ซึ่งเราจะปลูกฝังความตั้งใจที่จริงใจ ที่จะมีความสุขเริ่มต้นที่ตัวเองก่อนแล้วค่อยขยายไปยังทุกสรรพสิ่งหลายครั้งเมื่อเรารู้สึกท้อแท้เรากลายเป็นผู้วิจารณ์แต่ว่าเองที่แย่ที่สุดโดยการตัดสินข้อบกพร่อง และความยากลำบากของเราอย่างรุนแรงการทำสมาธิเพื่อความเมตตาช่วยให้เรามองตัวเองด้วย สายตาที่เต็มไปด้วยความรัก และยอมรับความเป็นมนุษย์ของเราเอง เราทำการท่องคำภาวนาแห่งความเมตตาเช่น ขอให้ข้าพเจ้ามีความสงบขอให้ข้าพเจ้ามีความแข็งแกร่งขอให้ข้าพเจ้าพบปัญญาท่ามกลาง ความยากลำบากค่อยๆ การกระทำนี้จะกลายเป็นแหล่งบรรเทา และการเยียวยาเปิดทางให้เราจัดการกับความท้อแท้ด้วยความเบาและการต้อนรับ อีกการฝึกที่สำคัญที่พุทธศาสนาสอนคือการฝึกการไม่ยึดติดความท้อแท้มักเกิดขึ้น เพราะเรายึดติดกับความคาดหวัง และอุดมคติที่เราคิดว่าชีวิตของเราควรเป็นเราต้องการความสำเร็จการบรรลุเป้าหมาย และความสุขที่ไม่หยุดหย่อน แต่ความจริงไม่เสมอไปตามที่เราคิดพุทธศาสนาชวนให้เราพิจารณาการไม่ยึดติดเพื่อเข้าใจว่าความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่ กับการไปถึงสถานะใด ๆ แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะยอมรับปัจจุบันตามที่มันเป็นเมื่อเราสามารถปล่อยวางจากความคาดหวังที่แน่นอน เราจะเปิดพื้นที่ให้กับความรู้สึกอิสระ และความสงบความท้อแท้จะสูญเสีย ลังไปเพราะเราอยู่ต่อสู้กับสถานการณ์ และเริ่มไหลไปกับชีวิตการไม่ยึดติดไม่ได้หมายความว่า เราจะเฉยเมยแต่หมายถึงอิสรภาพในการยอมรับ และจัดการกับทุกช่วงเวลาด้วยความสงบโดยไม่ปล่อยให้ตัวเองติดอยู่กับความต้องการ หรือความเกลียดชัง ดังนั้นทุกครั้งที่ความท้อแท้เกิดขึ้นเราสามารถระลึกว่านี่เป็นโอกาสในการฝึกการไม่ยึดติดความเมตตา และการมีสติแทนที่จะต่อต้าน เราจะต้อนรับสิ่งที่มีอยู่ในขณะนี้ และใช้ช่วงเวลานี้เพื่อลึกซึ้งในการฝึกกฝนและเชื่อมต่อกับแก่นแท้ของเราผ่านการฝึกฝนคุณสมบัติเหล่านี้ต่อไปความท้อแท้จะกลายเป็นสิ่งที่น้อยลงในความกลัว และกลายเป็นเครื่องมือในการรู้จักตัวเองมากขึ้น ท้ายที่สุดพระพุทธเจ้าสอนว่าการตื่นรู้ที่แท้จริงมาจากภายใน และอุปสรรคคือครูที่ยิ่งใหญ่ ในเส้นทางแห่งการต่อสู้ทุกความท้าทายทุกความรู้สึกท้อแท้ คือการเตือนว่าเรามีพลังในการเปลี่ยนความทุกข์เป็นปัญญาความเจ็บปวดเป็นความเมตตา และความท้อแท้เป็นพลังเงียบที่นำเราไปสู่ความสงบภายในที่แท้จริง จำไว้ว่าในพุทธศาสนาความท้อแท้คืออารมณ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ โดยเฉพาะเมื่อเราเผชิญกับอุปสรรคที่ดูเหมือนจะเอาชนะไม่ได้เราทุกคนเคยผ่านช่วงเวลาที่ความพยายามดูเหมือนจะไร้ผลและชีวิตกลายเป็นภาระที่ดึงเราลงพระพุทธเจ้าสอนว่าในช่วงเวลานี้เองที่เราได้รับโอกาสในการค้นหาความหมายที่ลึกซึ้งกว่าในชีวิตของเรา เพราะความท้อแท้ในสาระสำคัญ ก็คือการเรียกร้องให้เรารู้จักตัวเองโอกาสที่จะหยุดและมองเข้าไปข้างในเมื่อเราเข้าใจว่าชีวิตประกอบด้วยขึ้นและลงเราจะเปิดพื้นที่ให้กับมุมมองใหม่ ซึ่งทุกช่วงเวลาที่ยากลำบากไม่ เพียงแต่เป็นภาระแต่ยังเป็นครูเงียบที่พาเราสู่ปัญญาและความเมตตา เมื่อความท้อแท้เกิดขึ้นก้าวแรกคือการรับรู้มันหลายครั้งที่เราพยายามหนีจากมัน โดยการหันเหความสนใจหรือปฏิเสธสิ่งที่เรารู้สึกแต่การปฏิเสธนี้จะเพิ่มน้ำหนักให้กับสิ่งที่ทำให้เราเจ็บปวดในพุทธศาสนาเราสอนให้รับรู้ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในจิตใจ โดยไม่ตัดสินแม้ว่าความท้อแท้จะเป็นสิ่งที่ยากลำบากมันก็เป็นสัญญาณที่บอกเราให้หยุดพิจารณาหยุดวิ่งตามสิ่งที่ไม่สำคัญ และกลับมาที่ตัวเองผ่านการรับรู้และการมีสติ เมื่อเวลาผ่านไปเมื่อเราปฏิบัติตามคำสอนเหล่านี้ เราจะตระหนักว่าความท้อแท้ไม่ใช่สิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยง แต่เป็นสิ่งที่ต้องเข้าใจ และรวมเข้ากับตัวเรา พระพุทธเจ้าสอนเราว่าทางสู่เสรีภาพทางอารมณ์และจิตวิญญาณนั้นประกอบด้วยการยอมรับความอดทนความเมตตา และปัญญาทุกช่วงเวลาที่ยากลำบากเป็นโอกาสในการเติบโต เพราะในความทุกข์ยากนี้เองที่พลังแท้จริงภายในตัวเราจะปรากฏออกมา เมื่อเราเรียนรู้ที่จะจัดการกับความท้อแท้ความเจ็บปวด และความผิดหวังอย่างมีสติเราจะมองเห็นโลกและตัวเราในแสงใหม่ ดังนั้นเมื่อเราฝึกฝนการไม่ยึดติดความกตัญญูความเมตตา และความอดทน เราจะเริ่มต้นการเดินทางค้นพบตัวเองแทนที่จะมองหาความสมบูรณ์แบบหรือการไม่มีอุปสรรคเราจะพยายามเข้าใจธรรมชาติของอารมณ์ของเรา และเปลี่ยนมันให้เป็นพลังที่นำทางเราสู่การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณความท้อแท้ที่เคยดูเหมือนศัตรูที่เอาชนะไม่ได้กลับกลายเป็นเพียงเงาชั่วคราวที่หายไปตามกาลเวลา และเมื่อมันหายไปเราจะเข้มแข็งขึ้นมีปัญญามากขึ้น และมีความเมตตามากขึ้น ดังนั้นทุกครั้งที่ความท้อแท้มาเยือนจิตใจของคุณจงระลึกไว้ว่ามันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการไหลเวียนของชีวิตมันไม่ได้กำหนดว่าคุณเป็นใครแต่เป็นโอกาสในการลึกซึ้งในการฝึกฝนและการเชื่อมต่อกับตัวเองเมื่อเวลาผ่านไปคุณจะเรียนรู้ที่จะมองความท้อแท้ไม่ใช่เป็นอุปสรรคแต่เป็นก้าวหนึ่งในเส้นทางของการเปลี่ยนแปลงและเมื่อสิ้นสุดความท้าทายแต่ละครั้งเมื่อคุณมองย้อนกลับไปคุณจะเห็นว่าทุกช่วงเวลาที่ยากลำบากได้ทำให้คุณใกล้ชิดกับตัวตนที่แท้จริงของคุณมากขึ้นบุคคลที่เต็มไปด้วยปัญญาความเมตตาและสันติสุขภายใน พระพุทธเจ้าสอนเราว่าเมื่อเราเข้าใจอารมณ์ของมนุษย์และรากฐานของมัน เราสามารถเอาชนะความทุกข์และบรรลุสันติสุขที่แท้จริงได้ความท้อแท้แม้ว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตตามธรรมชาติอาจเป็นเครื่องมือที่มีค่ากระบวนการในการรู้จักตัวเองและการเติบโตทางจิตวิญญาณเมื่อเราปลูกฝังการฝึกฝนตามคำสอนของพระพุทธศาสนาเช่นการมีสติความเมตตาความอดทนและความกตัญญูเราจะเปลี่ยนความยากลำบากให้เป็นโอกาสในการพัฒนาและค้นหาความสุขจงระลึกไว้ว่าการเดินทางทางจิตวิญญาณไม่ใช่การหลีกเลี่ยงความท้าทายแต่คือการเรียนรู้ที่จะเผชิญหน้ากับมันด้วยปัญญาและความเมตตา ดังนั้นครั้งหน้าที่ความท้อแท้เกิดขึ้นจงต้อนรับมันด้วยความอ่อนโยนและใช้มันเป็นโอกาสในการลึกซึ้งในการฝึกฝนของคุณมันจะไม่อยู่กับคุณไปตลอดแต่สิ่งที่คุณเรียนรู้จากมันจะอยู่กับคุณและนำทางคุณในเส้นทางของสันติสุขและการรู้จักตัวเองและตามที่พระพุทธเจ้าสอนทางนี้ไม่เคยโดดเดี่ยวพวกเราทุกคนเชื่อมโยงกันและเราสามารถร่วมกันเปลี่ยนความยากลำบากของเราให้เป็นแหล่งพลังและแสงสว่าง